นี่เราก็ได้ลูกสูบใหม่เนาะ ได้ลูกสูบใหม่ ได้แหวนใหม่มาแล้วนะครับ จะเอาแหวนใหม่ใส่เข้าไปในกระบอกดู อืม เนี่ยปากแหวนชิดเลยเนาะ ปากแหวนเกือบชิดเลย นี่แหละ มองไม่เห็น อืม
ไม่เยอะ
โฟกัสไม่ได้ นะครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนทั้งลูกสูบทั้งแหวนใหม่เลยนะครับ ก้านใหม่ ได้สลักลูกสูบใหม่ ลูกสูบใหม่ แล้วก็ก้านเดิม ก้านสูบเดิม อ่า มันเครื่องชโลม ก็กำลังประกอบลูกสูบเข้าเข้ากับก้านสูบ โดยการกดลงธรรมดายกซ้ายยกขวา แต่ห้ามใช้ค้อนเคาะนะครับ เดี๋ยวมันเอียง เออ นั่นแหละ โอเค กดเข้าไป อ่า ต่อไปก็ใส่แหวนลาน
อันนี้มีอยู่
ใส่แหวนลานนะครับ หรือแหวนน้ำมัน
เขาบ่มี มี เบอร์อ้าว
อยากให้ปากแหวนลานอยู่ใกล้กัน ตัวที่หนึ่งอยู่บนตรงนี้ใช่ไหมสมมตินะ ตัวที่สองเขาอยู่ตรงข้ามกันเลย ไปใส่แหวนอัดสองตัวนี้ ตัวสีดำใส่ตรงกลาง เอาตัวหนังสือขึ้นบน ดูตัวหนังสือมัน ตัวเลข เอาขึ้นบน ใส่ตัวที่สอง วิธีการใส่เธอเอาลูกสูบวางไว้นี่ก่อน ประคองไว้ จับคนหนึ่งดิ โอเค อย่างนี้แหละพอ เอา เอา เอาเล็บโป้ เอามือ มือโป้ นิ้ว ไม่ไม่ เดี๋ยวกูทำให้ดู มาถ่าย เอานิ้ว เอานิ้วโป้เนี่ย วางไว้นะครับ เอาแหวนวางไว้แล้วก็นิ้วโป้ ทางออก นี่นะครับโอเค ปากแหวน อ่าสมมติอยู่ตรงนี้เนาะตัว แหวนแหวนแอนอัด ตัวที่สองอยู่ตรงนี้เนาะแหวนตัวที่หนึ่งคนอยู่ตรงนี้ นี่ตัวหนังสือขึ้นบนเนาะ มันอยู่ฝั่งนี้นะครับ มันอยู่ตรงข้ามกับตัวเมื่อกี้ เรียบร้อยแล้ว โอเคต่อไปแล้วก็เอาน้ำมันเครื่องชโลม โลม อ่ะชโลมกระบอก โอเคก็หลังจากนั้นก็ ประกอบลูกสูบเข้าไป โดยการเอาเครื่องมือมา เครื่องมือพิเศษ สต็อปไว้ก่อน อ่าหลังจากนั้นเราก็ประกอบลูกสูบโดยการใช้เครื่องมือพิเศษบีบ ดันดันลูกสูบขึ้นบนนิดนึง อย่าให้มันเขาอย่าให้มันลงลึกเกินไป ไอ้พอ ดึงดึงค้างไว้ เออแล้วก็เอาอันนี้รัดใหม่ เอออ่าแล้วก็บีบเลยครับ ใช้เครื่องมือนี่บีบเลยเอาด้ามค้อนมา เออ โอเค
ดูว่า เออ
ให้ลูกศรมันมาตรงกลางลูกศรนี่ครับชี้มาตรงกลางบิดมานิดนึงอ่านั่นแหละ บีบแรงๆเอา อ่าแสดงว่ามันแหวนมันหลุดแล้วมั้งหรือว่าข้างล่างมันเหยียบไหม
ไม่ยาว
เคาะไหมดิ โอ้ดันขึ้นมาใหม่ครับแบบนี้ เออดันขึ้นมาใหม่
ดันขึ้นมา
เออ เนี่ยแหวนลานมันขี่เห็นไหมเห็นไหม แหวนลานมันกินเสื้อเอาใหม่ครับ ขึ้นมาใหม่ ดึงลูกสูบขึ้นมาพอประมาณอ่าดันไว้จับไว้
ดันไว้ จับไว้
อ่าหนีบ ค้อนสกปรก นะ
กรอบกรอบกรอบจับไว้
บอยดันลูกสูบค้างไว้เออ
สีลายพูด
เช็ดไหม
เจ็ดออกทั่ว
อืม อ่าบีบเลยดีครับ บีบแรงๆเลยอ่าดันลูกสูบเข้าไป อ่ากดเคาะเข้าไปครับเบาๆ อ้าว มันคาอะไรข้างล่างไหม อ่ะ
เอาเขาแล้วด้วยนะ
เอาไหมขึ้นมาไหมอีก ได้
เปลี่ยนทางเลย
อ่าเปลี่ยนทางอ่าขึ้นมาไหมครับ อ่าเรียบร้อย ต่อไปก็ขัน น็อตก้านสูบเลย ใส่เลยครับ โอเค อ่าโบลมา โบลเข้ามัน ขันบนขันล่าง บนล่างบนล่างอ่าใส่ขันเข้าไปเลย อืม โอเคขันแน่นๆนะครับก้านสูบ บนล่าง ให้ขาดด้วย ขาดปุ๊บไม่ได้เลย แน่นยัง อ่าแน่นแล้วก็ใส่ลูกกระทุ้งลิ้นครับแล้วก็เพลาเพลาเวียงไอ้เพลาลูกเบี้ยว อ่าต่อไปใส่ลูกกระทุ้งลิ้น โอเคต่อไปเฟืองเพลาลูกเบี้ยวครับ ดู mark ตรงหมุน mark ตรงก่อน จะมี mark เจอ mark ไหม นี่นี่ mark มันโอเค อ่านี่ mark เนี่ย โอเค อ่าเรียบร้อยแล้วต่อไปก็เช็ดทำความสะอาดตรงนี้ ฝาปิดได้เลย ฝามาครับ อ่าแกะประเก็นใหม่ใส่เลยประเก็นฝาข้าง นั่นแหละ ครับ อ่าเรียบร้อย ฝาปิดเลย ตรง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  ให้เขาล็อกมันเออ โอเควางไว้ตั้งตั้งไว้เนี่ยแล้วก็ค้อนเคาะเบาๆค้อนพลาสติก ในค้อนพลาสติกเมื่อกี้นะหัวมันอ่ะหัวดามค้อนอ่ะ เคาะเคาะตรงกลางซ้ายขวาเคาะบริเวณนี้นั่นแหละ ซ้ายขวาซ้ายขวาเออ เสียงอันนี้คือเสียงเข้าครับอ่าพอละต่อไปขันโบเลย ขันโบไล่มาเลย สังเกตนะครับเวลาเราใส่ลูกสูบต้องมีลูกศรชี้ลงล่างแบบนี้นะครับชี้มาที่วาล์ว ต่อไปก็ประเก็นฝาสูบเลย ตัวใหม่
ทำไมล่ะบัง
นั่นแหละเอาตัวใหม่ครับ อืม โอเคใส่ฝาเลย
ไปอีกตัวหนึ่งนะครับนี่บ่ อืมลงเลย
อืม สลัก บูทสลัก
พี่ก็หอแล้วครับ
ไปก็โบลยึดฝาสูบเลยครับ
ข้างในเห็นบ่ขาวๆไปข้างใน
ขันฝาสูบบนยึดฝาสูบ ตรงข้ามบนล่างทางฝั่งนี้อ่า ให้แน่นเลย